สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีก มื้อนี้แม่แต่พามาปลูกต้นโป๊ยเซียนหรือว่าต้นดอกเศรษฐี อันนี้ก็เป็นต้นที่แม่แต่ปลูกไว้โดนแล้วเนาะ ต้นมันเฒ่าหรือว่ามันอายุหลายแล้วต้นโทรมแล้วบ่ค่อยมีดอกแล้วเนาะพี่น้อง แม่แต่ก็สิพามาเบิ่งการตัดกิ่งออกแล้วก็สิพาพี่น้องไปปลูกใหม่ ให้มันแตกกิ่งแตกก้านเป็นดอกดกๆเนาะพี่น้อง ก็ต้นที่มันโทรมแล้วจั่งซี้เนาะ เฮาก็ตัดกิ่งออกเลยพี่น้อง นี่อันนี้แม่แต่ตัดไว้แล้วเนาะ เฮาก็ตัดออกจั่งซี้ละนี่ กิ่งใดที่มันโทรมบ่มีดอกเฮาก็ตัดออก กิ่งนี้ กิ่งนี้แม่แต่ก็ตัดออกแล้วเนาะ นี่ค่ะ กิ่งใดที่โทรมๆจั่งซี้เฮาก็ตัดออก นี่ค่ะพี่น้อง ตัดออกให้หมดแล้วจั่งซี้เนาะ ตัดกิ่งที่โทรมๆออกแล้วเฮาก็สิเหลือไว้ กิ่งน้อยๆจั่งซี้เนาะ ที่เขาแตกยอดออกมาใหม่เฮาก็สิเก็บไว้ แล้วเฮาก็มาใส่ปุ๋ยบำรุงอีกเทื่อ อันนี้ อันนี้เขาก็สิแตกยอดแตกกอมาใหม่ แตกดอกมาใหม่ก็สิเป็นกอใหญ่งามเนาะ แล้วก็อันนี้แม่แต่ให้เบิ่งว่าวิธีการตัดแต่งต้นที่มันโทรมเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแม่แต่สิพาไปปลูก ขั้นตอนต่อไปแม่แต่สิพาไปปลูกนี่เนาะ ปลูกต้นเศรษฐีปักชำใหม่ว่าเฮ็ดแบบใด การที่เฮาสิเอาไปปักชำเนาะพี่น้อง ถ้ามันมียางหรือว่าเฮาตัดออกมาใหม่ๆอยู่จั่งซี้เนาะ เฮาสิยังบ่ทันได้ปลูกเนาะ เพราะว่าคันเฮาปลูกตอนที่เขามียางอยู่จั่งซี้ ตอนตัดใหม่ๆต้นลำต้นเขาสิเน่า เฮาก็ควรที่สิถิ่มไว้ให้ยางเขาออกหมดหรือว่ายางเขาแห้งก่อนเนาะ แล้วเฮาค่อยสิไปทำการปักชำหรือว่าการปลูกใหม่ ค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งการปลูกโป๊ยเซียนของแม่แต่เนาะ ว่าปลูกจั่งใดปลูกง่ายๆเนาะพี่น้อง เป็นความรู้แบบบ้านๆ ปลูกจั่งซี้ผู้ใดก็ปลูกได้ หลังจากที่แม่แต่ตัดกิ่งเขาออกจากต้นที่มันโทรมๆแล้วเนาะ หลังจากที่แผลเขาแห้งแล้วหรือว่ากิ่งที่เราตัดออกไปมันแห้งแล้วจั่งซี้แผลเขาดีแล้วเขาบ่มียางแล้วก็พร้อมสิปลูกลงดินแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกิ่งที่แม่แต่ ตัดออกจากต้นส้มๆตัดแต่งไว้แล้วเนาะ พร้อมที่สิปลูกแล้ว แผลแห้ง มาเบิ่งการปลูกนำกันพี่น้อง ปลูกแม่แต่ก็ปลูกง่ายๆบ้านๆนี่แหละพี่น้อง แม่แต่ก็ใส่เป็นดินถุงเนาะมื้อนี้เนาะ ปลูกก็ปลูกใส่ ถัง ถังดำกระปุกดำที่มันแตกแล้วนี่พี่น้อง ปลูกง่ายๆแบบบ้านๆมื้อนี้แม่แต่ใส่เป็นดินถุงเนาะ ใส่เป็นดินถุง ถุงละกะปุนะพี่น้องถุงละถัง ปลูกง่ายๆแบบง่ายๆแบบเอาสะดวกเนาะพี่น้องเอาดินถุงโลด ดินถุงนี่เราบ่ต้องผสมหยังเพราะว่า ยี่ห้อนี้เขาผสมมาหมดเนาะทั้งปุ๋ยทั้งกาบมะพร้าวทั้งหยังเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ค่ะพอเราเตรียมดินแล้วเนาะ เราเตรียมดินแล้วเราก็ปลูกได้เลย ใบที่มันเหลืองๆนี่เราก็เด็ดออก เราบ่ต้องเหลือใบไว้เลยก็ได้พี่น้อง เอาไว้แบบนี้เลยเด็ดใบออกให้หมดแล้วก็เหลือไว้แต่ก้านเขาแบบนี้แล้วเราก็ปลูกเลย ปลูกก็ เราก็สิชำเข้าไป อันนี้ก็สิยาวประมาณหนึ่งเนาะเราก็สิปักชำเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ปักเข้าไปในดินประมาณครึ่งหนึ่ง โอ้ยน้ำ ต้นโป๊ยเซียนนี่เป็นต้นอีหยังที่ปลูกง่ายๆเนาะ ปลูกแล้วก็ติดไว้ นี่เขาเด็ดเด็ดใบออกหมดเลยพี่น้อง เขาบ่เอามือจิ้มเขาก็เอามีดจิ้มจิ้มลงไป เอาลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง ทางนี้แม่แต่ก็สิปลูกสาม สามกิ่งสามก้านเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็ สิร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วพี่น้องต้นโป๊ยเซียนเพิ่นว่าต้นดอกเศรษฐีเนาะเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมีปลูกไว้หน้าบ้านก็สิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเงินทองบ่ขาดบ้าน เงินทองไหลมาเทมาล่ะผู้ใดมีต้นเศรษฐีอยู่หน้าบ้าน นี่เนาะพี่น้อง ปลูกแล้วเลยเนาะสองกระถาง พอเราปลูกแล้วจั่งซี้เราก็รดน้ำ รดน้ำก็บ่รดหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นโป๊ยเซียนเขาบ่ค่อยมักน้ำปานใด รดแค่พอให้ซุ่มๆ การรดน้ำเขาเราก็มาเบิ่งแค่เรามาเบิ่งว่าคันขี้ดินเราแห้งเราก็ค่อยรดเนาะพี่น้องบ่ต้องรดเช้าแลงก็ได้ เรามาเบิ่งว่าคันดินเราแห้งเราก็ค่อยรดน้ำมัน เพราะว่าโป๊ยเซียนเขาบ่มักน้ำปานใดคันรดน้ำหลาย กันที่เราปลูกใหม่ๆจั่งซี้ก็สิเน่าเขาก็สิบ่ติดเนาะ เขาก็สิบ่ออกราก ค่ะพี่น้องก็คลิปการปลูกโป๊ยเซียน ก็มีเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่แต่ปลูกได้ผลจังใดหรือว่าออกดอกจังใดเดี๋ยวแม่แต่มาลงคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ